ว่าของรางวัลเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ก็ขอ ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NPL Channel นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดอินดี้ บางขุนเทียนนะครับทุกคนมา meeting Giorno เดี๋ยว เราจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคนผมมาถึงสักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ไปลงทะเบียนรอจับฉลากเอาของรางวัลแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนี่ครับทุกคน รถโคตรเยอะคนอย่างเยอะ เดี๋ยว พาไปดูคร่าวๆนะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมา พาไปดูนะครับทุกคน น่าจะ100 กว่าคันนะทุกคนคือคนอย่างเยอะ คนโคตรเยอะ เอ้ยทุกคนผมอยากได้ตะแกรงหน้าอย่างเงี้ยวะ ตะแกรงหน้าเหมือนคันเหลืองเนี่ย ผมว่าผมจะแต่งแนวแบบว่าคลาสสิกหรือไม่ก็แบบว่าซิ่งๆ ก็คือคลาสสิกบวกซิ่งแค่นั้นเอง ถ้าผมอยากได้ตะแกรงหน้ามากเลยผมว่าแม่งสวยดี มันดูแบบว่าเท่ เท่จัด อันนี้โคตรสวย เดี๋ยวเราให้ดูกันดีกว่าว่ารถเราจอดอยู่ตรงไหน นี่ครับแล้วเราจอดอยู่นี่เอง คนโคตรเยอะ เราใส่ตะกร้ามาด้วย เนี่ยผมได้ตะแกรงหน้าแบบว่าเป็นโครเมียมกันว่ะ ว่าแม่ง สวยจัด โคตรเยอะทุกคน นี่ครับทุกคน เจียโนดูรุ่นดัง เห็นคันจริงแล้วก็สวยดีนะทุกคน ดูแบบว่า แปลกตาดี อันนี้มาแบบว่าเดิมๆ
สวยได้เลยนะ
ไม่เห็นพี่ ไม่ได้ล็อก ล็อกอะไรไม่เคยได้เลยเลยว่าได้แต่มอลลี่กับป้าน ว่าว เออมีว่าวไหมอยากมีว่าววันนี้ นับของกัน
ก็คือตอนนี้กำลังจัดของสปอนเซอร์อยู่นะทุกคนที่แบบว่าเอามา จับฉลากกัน ก็จัดของกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะเริ่มจับฉลากแล้วแหละทุกคน มีหลายอย่างนะทุกคนเนี่ยจากที่เห็นคร่าวๆตรงนี้ก็มีหลายอย่าง มีทั้งน้ำยาล้างรถปลอกแฮนด์แล้วก็อะไรไม่รู้อีกเพียบเลยทุกคน อันนี้บรรยากาศนะทุกคน
อันนี้เสื้อใช่ไหม
คนอย่างเยอะ
ใช่ไหม
โคตรเยอะ
11 บวก 2
หมวกกันน็อกอะไร มั่วหมวกกันน็อกมันไม่ใช่ที่จับฉลาก เออ
เก้าแล้วอ่ะนี่10
แต่เราไปรอดูตอนเราจับฉลากกันเลยดีกว่า
เสื้อไหนอ่ะเสื้อไหนอ่ะ จะแจกของ หาอะไร
นี่ครับทุกคนคันนี้ก็แต่งสุดเหมือนกัน สีแดงโซนมินิเมาส์ เต็มไปด้วยอัดไปด้วย hyper carbon นะทุกคนก็คือคาร์บอน แต่ยังไม่เต็มลำนะทุกคน นะครับทุกคนมีแจกล้อ CNC ด้วยนะทุกคน เป็นล้อ CNC สีดำนะทุกคน น่าจะ คู่หนึ่งหน้าหลัง คู่หนึ่งหน้าหลังนะทุกคนสีดำก็สวยดี นั่นแหละทุกคนเห็นปะ
เก็บได้
ล้อ CNC สีดำนะทุกคน ถ้าเรามีบุญมากพอเราก็จะได้นะครับทุกคน
จับก่อนเลยครับพี่ ตอนแรกพี่
ขอเขย่าก่อน
ก็คือเริ่มจับฉลากแล้วนะทุกคน
นี่ดีกว่า
เอาอะไรเบอร์แรก
เปิดหัวด้วยเซตของ CST ทานดีกว่าทานดีกว่า
ของ CST ครับผม
อะไรนี้มีเสื้อหมวกคูปองอาบน้ำคนน้ำรถ
คูปองอาบน้ำฟาร์มจระเข้ครับผม อ๋อไม่ได้ครับ
member ร้านเหล้านะครับ เหล้าแล้วเหล้าอีกโอเค
เอามาวางนี่ เอาของมาวางนี่
โอเค
พี่จับคนแรกเลยพี่
ไอ้เดี๋ยวจับอะไรก็ได้นะ รางวัลใหญ่คือไอ้ล้อแล้วก็
แล้วก็เป็นนี่ ถูกไหมพี่ล้อ ครับผม
เลยอ่ะ
แต่ว่าเราอันนี้ก่อน
ขาตั้ง CNC
ใช่ครับ
ขาตั้งเดียว
ของมันจะไม่ได้ทุกคนนะครับผม อยู่ที่ดวงใครนะครับ ดวงใครดีก็ได้นะครับผม
เป็นเอาหรือเปล่า
เริ่มจับแล้วนะครับทุกคน เราจะให้ดูกันยาวๆไปเลย
ครับผมของจาก CST นะครับผม
เนี่ยครับทุกคนเราเบอร์นี้นะ113นะทุกคนน่าจะเห็นกันนะ
ครับผม
ลูกก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเปิดมาดอกแรก
ชื่อสามรอบแล้วไม่มานะครับ
นี่ได้เรานี่เราได้เลยนี่เรากลับบ้านเลยนะ
ขอทิ้งเลยนะครับ
บัตรสีเขียวให้ดูสามตัวหลัง
154ออกไปแล้วนะทุกคน
วิ่ง
ถ่ายรูปเลยครับ
ขอถุงขยะ
ถ่ายรูปเลยครับ154
ไหนอ่ะ ทิ้งไปไง
มาเลยครับ
เอานี่ทิ้งก่อนเนี่ยถุงล้อนี่อันไหนจับไป
ขยะแล้วมีถังอยู่ข้างหลังนะครับ อย่าทิ้งมั่วซั่วเลยครับ
โอเคค่ะต่อไปเขาจะไม่ให้เรามา
ขอความร่วมมือนะครับ
นอกจากเป็นแล้วเป็นตากล้องเลยต่อไปว่าอะไร เราต้องนะคะ1 2 3
ได้เลยพี่จับได้หมดเลยไม่ต้องว่า ได้เลยจับได้จับได้เลย
จับได้เลยไม่ต้องจับว่าว
มีว่าว
จับได้เลยใช่ไหมไม่มีว่าวหรอ
ไม่จะแล้วที่นี่มันมีว่าวไหม
ไม่เดี๋ยว
ไม่
จับได้ปล่อยเลยจับปล่อยเลย
ไม่มีว่าวเพราะว่าเดี๋ยว
น้องจับครับ
เสียใจ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงพี่เป็นล้อๆเลย
อันนี้นะ
เป็นล้อเลยพี่นั่นแหละครับผม จับไปล้อไปเลยพี่เป็นอย่างไปเลย
โอเคโน
มาด้วยครับ
เบอร์01
01
เบอร์1นี่ใครอ่ะ
เบอร์1
นี่คนนี้
ครับโอเคครับมาแล้วครับเบอร์1ไหนพี่ขอบัตรเลยครับ โอเค
คนถ่ายรูปไปไหนแล้ว
อันนี้นี่น้องมาบอกพี่ครับ
คนก็จะได้ให้เขาเลย
ได้
พี่เป็นตากล้องกันเนาะ
ไวเลยพี่ไวเลยครับ
จับต่อเลย
พี่จับต่อแล้ว
อยู่คุณไม่รักผมเลย
พี่จับต่อครับ
จับรัวๆเลยจับรัวๆเลย
เป็นอันนี้นะ
จับรัวเลยครับมาครับ135 ครับ
135
135รอบที่หนึ่ง
อยู่
มาเลยมาเลย
หลังนะคะ
มีหมวกมีเสื้อ
ทุกคนจะอยากรู้ว่า
มาพี่
ในนี้คืออะไร
ดูหน่อยครับ
ขอดูหน่อยนะ
ครับพี่พี่ครับพี่ครับ
ในนี้มีเสื้อ พูดถึงอันนี้นะนี่คือเสื้อ
ล้างรถครับผม
เยอะนะ แต่เขียวเยอะนะ
ต้นมันหน่อย
อ้าวหายหรือเปล่า หายหรือเปล่า
คนที่ได้จับรางวัลต้องมีบัตรต้นขั้วนะครับ177ครับผม มอบเลย ใครครับมอบเลยครับ มอบนะครับ เอาครับ CST รางวัลสุดท้ายนะครับผม
อ๋อโอเค
146ครับ146
บัตรเขียวเยอะเหรอ
โอเคเดี๋ยวพี่ต่อ
บัตรเขียว146ครับมานี่เลยมานี่เลยเดินตรงเดินตรงมานี่เลย
ตอนนี้เป็นช่วงแบบว่า แจกบูธล้อนะทุกคนจะจับฉลากแจกบูธล้อนะ เราก็แอบหวังว่าเราอยากได้บูธล้อเหมือนกันนะ
ต่อไปค่ะ
เป็นบูธพักเท้านะครับ
บูธพักเท้าใครยัง
99ครับ
ยกมือขึ้น
99รอบที่หนึ่งมาเลยมาเลย
99ครั้งที่สอง
อยู่นี่อยู่นี่
99 9ไกล
คือผู้โชคดีใช่ไหมคะ
location ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะทุกคน แต่ถ้าจะให้เราย้ายไปฝั่งนู้นมันก็ไม่ได้อะไรแล้วทุกคน เพราะว่าคนมันยืนเต็มแล้ว location
ช่างภาพไม่เป็นนะคะ
โอเคค่ะ
อันนี้ข้างหลังแล้ว
หมูล้อนะครับ
อาร์ต
สีเขียวอีกแล้วอ่ะ
178
178เมื่อกี้177เอา
ไกล
178ครั้งที่สอง178ครั้งที่สอง
ก็เนี่ยนะครับทุกคนก็คือเราก็ได้ของรางวัลแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บ insert แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินหาอะไรกินแล้วคงอาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละทุกคนแต่เดี๋ยวคงจะไปเดินหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยมาเก็บ insert ทีหลังนะทุกคน ว่าของรางวัลเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ก็ เดี๋ยวผมค่อยมาจบคลิปตอนมาเดินเก็บ insert ดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินก่อนหิวแล้วได้ของรางวัลมาแล้วชื่นใจแล้ว เพราะว่าตอนมาก็หลงไปแล้วดอกนึง ก็เลยว่าจะใช้นี่เอา สมาธิในการ ในการดูแมปแล้วก็ขี่รถด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปรอดูตอนกลับบ้านกันเลยดีกว่า ดูกันไปยาวๆทุกคน ก็นี่นะครับทุกคนเราได้ unbox ของที่เราได้มาแล้วครับทุกคนหลังจากงานก็คือมันก็ไม่ใช่ rack ท้ายไม่ใช่อะไรเลยทั้งนั้นนะทุกคน มันก็คือตะแกรงอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็คือแบบว่ามันมีแค่นี้จริงๆนะทุกคน มีแค่นี้จริงๆเพราะในกล่องมันก็ไม่มีอะไรแล้ว นะ ก็คือว่าในกล่องก็ไม่มีอะไรให้แล้วก็คือเป็นแค่ ตะแกรงเฉยๆผมก็ไม่รู้ว่ามันของแต่งรถยังไงนะทุกคน ก็เนี่ยครับของที่เราได้มาตอนแรกนึกว่าเป็น rack ท้ายนะทุกคน เพราะตอนแรกเห็นเขาบอกว่ามันเป็น rack ท้าย rack ท้ายกัน ก็เนี่ยครับทุกคนเราได้เป็นตะแกรง ปิ้งหมูมาอันหนึ่งนะทุกคน ก็ สำหรับ meeting วันนี้ก็สนุกมากนะครับทุกคนก็ถือว่าเราก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวจะขึ้นห้องไป พักผ่อนกันแล้วทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวทริปหน้าหรือ meeting ครั้งหน้าเราจะไป ที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยดีกว่าแต่ที่แน่ๆก็คือเร็วๆนี้แหละอาจจะมีทริปนะแต่ผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าผมจะไปดีหรือไม่ไปดีนะทุกคน ก็ถ้าผมไป ก็ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปนะครับแต่ถ้าผมไม่ไปก็คือทุกคนก็จะไม่เห็นคลิปแล้วทุกคน ก็ไปแล้วทุกคน ไว้เจอกัน คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน ฝากแต่ก็วันนี้ก็ตอนที่ผมไป meeting ใช่ไหมก็มีคนแบบว่าติดตามผมนะก็มาทักทายผมผมก็อยากขอบคุณพี่สองคนนั้นมากที่ติดตามผมนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันอีกเดี๋ยวผมมีของ ให้นะครับทุกคน ก็ไปละปิดคลิปละขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย